สวัสดีครับผมอาเบลเนาะตั้งชื่อคลิปเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องแหวนใหม่ที่มาแล้วโกง เลย แล้วก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตัวเคลมิสที่มาพร้อมกับแหวนใหม่เนาะ ว่า มันดียังไงมันควรทำไหม ก็ เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงเรื่องแหวนใหม่กันก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องเคลมิสเลย คือทุกคนก็คงรู้กันแล้วว่าแหวนใหม่ที่มาเนี่ยมันค่อนข้าง ไม่ได้โกงเท่าไหร่ถ้าคุณเปิดดูตอนแรกพอเปิดเข้ามาหน้านี้มันก็ความสามารถก็ดีอยู่แต่ว่ามันขึ้นแค่ 30% บอกเลยว่าคุณเข้าใจผิด ความจริงแล้วแหวนใหม่เนี่ย มันมาพร้อมกับระบบหนึ่งที่เรียกว่าระบบตีบวกแหวน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะทุกคนอย่าเอาแหวนใหม่เนี่ยไปเป็นแหวนหลักนะ แหวนใหม่เนี่ยมันมากับระบบหนึ่งที่เป็นการบังคับเลยว่าคุณเนี่ยต้องเอาแหวนอันนี้เนี่ยไปตีเข้าแหวนเทิร์นหรือแหวนบอยชิล ระบบนั้นก็คือแหวนระบบตีบวกซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถของแหวนใหม่ให้โกงมากถึงที่สุด อ่ะเราไปดูกันว่าไอความสามารถที่ผมบอกว่าโกงมากเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ นี่ ยกตัวอย่างนะ แหวนเกดิอุสเนี่ยจากเมื่อก่อนที่ มีโอกาส 30% เท่านั้นในการ fix damage เปลี่ยนเป็น 100% ที่เมื่อใช้ skill จะ fix damage 2,000 ความโกรธแค้นของเกดิดัสเนี่ยที่ทำการตีปกติลดเลือด1,100วะทำไมแหวนเกลือจังวะ ก็ถ้าใครจะเปิดได้แหวนนี้ก็ถือว่าเกลือนะเกลือแบบไม่ต้องสงสัยเลยแหวนนี้เนี่ย อ่ะช่างมันเถอะ ก็จะเปลี่ยนเป็น 100% นะ ทุกแหวนเนี่ยในทั้งหมดนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น 100% หมดเลยหรือไม่ถ้าไม่ใช่เป็นแหวน 100% เนี่ยก็จะโกงมาก ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะว่าแหวนไหนเนี่ยควรทำในใบเลือกได้ใบเลือกเนี่ยมันจะแจกมาอยู่1ใบควรเอาเลือกแหวนไหนมากที่สุดและแหวนไหนที่ไม่ควรเลือกและพึงรู้ไว้ว่าถ้าคุณได้แหวนนั้นคือเกลือ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะ มันจะมีแหวนดีๆเนี่ยอยู่ประมาณ3วงในนี้ แต่ว่าแหวนที่เหี้ยเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะแหวนที่เหี้ยยกตัวอย่างเช่นความโกรธแค้นของเกดิดัสที่ทำการ fix damage 1,000 ความคุ้มข้างที่ทำการ fix damage 2,000 แล้วก็จะมีทางด้านของ การเหยียบอย่างของอลิซาเบธที่ทำการเพิ่ม แรกเลือดเทียมป่ะใช่เลือดเทียมอีก4,000นะ ไอแหวนพวกนี้เนี่ยคือแหวนเกลือถ้าคุณเปิดได้ก็พึงรู้ไว้ซะว่าตัวเองเกลือก็จะมีความแข็งแกร่งของเกดิดัสที่จะทำการลดความเสีย fix damage อีก 50% ทั้งหมดเนี่ยคือแหวนเกลือจงพึงรู้ไว้ซะว่า3ใน5เนี่ย3ใน8ทั้งหมดเนี่ยของแหวนเนี่ยเป็นแหวนกิดิดัสหมดเพราะงั้นถ้าคุณเปิดได้แหวนกิดิดัสก็พึงรู้ว่าอาจจะชิบหายแล้ว อ่ะเราไปดูแหวนดีๆกันบ้าง แหวนดีๆเนี่ยจะมีแหวนอย่าง พละกำลังมหาศาลของเกดิดัสอันนี้ก็จะเป็นแหวนที่หนึ่งในแหวนที่โกงที่สุดของเซตแหวนใหม่ มีโอกาสที่ไม่ว่าคุณจะตีปกติใช้ skill หรือทำอะไรก็ตามทุกอย่างที่มีการขยับของตัวละครมีโอกาส 100% ที่จะเร่ง turn 1 turn เพิ่มเติมเข้าไป คือถ้า skill นั้นนะไม่มีเร่ง turn เช่นลินออก skill ล่างไม่ใช่ skill เร่ง turn ก็จะได้เร่ง turn เพิ่มอีก1 turn ลินออก skill บนไปเร่ง turn 3 turn ก็จะเพิ่มกลายเป็น4 turn แหวนนี้โกงเหี้ยๆโทษทีที่พูดคำหยาบโทษก็ แนะนำว่าถ้ามีใบเลือกให้เลือกใบเลือกอันนี้มาก่อน อันนี้เป็นแหวนที่ผมแนะนำให้ทำเป็นชิ้นแรก ก่อนเลยทำให้ถึง 100% แล้วค่อยทำแหวนอื่น แหวนที่2เนี่ยจะเป็นแหวน ที่โกงลองมาเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นแหวนหลบหลีกแบบอาตาลันต้าที่หลบหลีกแบบ 100% เลย7 turn แหวนนี้เนี่ยนานกว่าอารันต้าดิที่อยู่ได้6 turn อันนี้หลบได้7 turn โกง เหมือนกัน ก็ควรทำซะ นอกจากแหวน2แหวนนี้เนี่ยลงมาก็จะเป็นแหวนทางเลือกแล้ว เช่นแหวน เกาะเลือด 30% อันนี้ก็จะเป็นแหวนที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ใช้งานได้ในบางกรณี เพราะงั้นก็เป็นแหวนทางเลือกแล้วแหวนลดความเสียหายหลังจากที่โดนทะลุ buff 50% แหวนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี แต่จะดีเฉพาะทีมถึก เพราะงั้นถือว่าเป็นแหวนทางเลือก แหวนการโจมตีปกติ2ครั้ง อันนี้เกลือ โทษทีลืมพูด เพิ่งเห็น <laughs> อันนี้ได้ก็เพิ่งรู้ซะว่าเป็นเกลือดีๆนี่เอง อันนี้เกลือแน่นอน อีกทางเลือกอันนึงเนี่ยจะเป็นแหวนแห่งมนตราของอลิซาเบธที่ทำการ ทะลุ cap เลือด 15% 100% นะ เป็นแหวนทะลุ cap เลือด แต่ว่า meta ตัวนี้เนี่ยมี cap เลือดประมาณแค่2ตัวเท่านั้น เพราะงั้นถ้าใช้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็เพราะงั้นก็เลยกลายเป็นแหวนทางเลือกในความคิดผมนะ การลด ส่วนแหวนที่เหลือเนี่ยอย่างการลดปลุก แถบปลุกพลัง หรือว่าเมื่อใช้ skill แล้วจะ heal ตัวเองอันนี้เนี่ย จะเป็นแหวนที่ค่อนข้างดีแต่ใช้งานได้ยาก อาจจะไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นแหวน2อันนี้ ไอแหวน เมื่อโจมตีปกติมีโอกาส 30% ที่จะลบแถบปลุกพลัง อันนี้คือเมื่อคุณตีไปเนี่ยมีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถเก็บแถบปลุกพลังได้เลย เช่นเจฟ ulti ไม่มา เมื่อคุณลินตีไปเนี่ยมีโอกาสที่เจฟเนี่ยจะไม่มีวันมี ulti ขึ้นในมาอีกเลย จนกว่าจะได้รับการล้าง buff เจฟจะไม่มีวันได้ ulti ขึ้นเลย ก็คือถ้าคุณโดนอันนี้โต้ไปเนี่ย แล้วคุณติด death อะไรเงี้ยเจฟจะไม่มีวันโอกาสได้ล้าง death นั้นเลย โกงมากนะแหวนนี้ก็ถือว่าโกงแต่ว่าเป็นแหวนที่ใช้ได้แค่บางกรณีเท่านั้น และเวลาได้เนี่ยคุณไม่ได้ต้องการมีจำนวนเยอะขนาดนั้นเพราะงั้นเนี่ยก็เลยเป็นทางเลือกที่ดี อีกแหวนนึงเนี่ยจะเป็นแหวน พลังของอลิซาเบธที่ทำการฮิวเลือดตามพลังโจมตีเมื่อใช้ skill ยังไงเหรอแบบน้องงูเลยเมื่อใช้ skill น้องงูจะทำการฮิวเลือดตัวเองตามพลังโจมตีเหมือนกันแต่น้องงูเนี่ยจะฮิว200%อันนี้เนี่ยจะเป็นฮิวแค่ 50% นะก็คงเกือบเต็มหลอดเหมือนกันดีเหมือนกันนั่นแหละ เรื่องแหวนเนี่ยก็คงมีแค่นี้ ก็ จงรู้ซะว่าในทั้งหมดแหวนทั้งหมดนี้เนี่ยมีดีๆอยู่ประมาณแค่3วงเท่านั้นแต่เกลือเนี่ยมีอยู่ประมาณ6วงเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเกลือก็จงทำใจไว้ซะ จงอย่าโทษความหัวร้อนของระบบ AI ไม่ใช่ระบบ AI ดิเขาเรียกว่าอะไรนะระบบสุ่มปะ ระ <laughs> บบสุ่มนั่นแหละ อ่ะไหนๆเรามาพูดถึงเรื่องการตีบวกนะเรามาพูดดีกว่าว่าการตีบวกแบบใหม่ที่เพิ่งมานะเสียงเพลงดังจัง โอเคเราพูดดีกว่าว่าระบบการตีบวกแบบใหม่เป็นยังไง ระบบการตีบวกแบบใหม่เนี่ยจะเป็นการตีบวกที่ มันซูมไม่ได้ เอางี้แล้วกัน ที่คุณจะบวกของไปเรื่อยๆ และไม่มีโอกาสที่คุณจะตีแหก ลดเกรดลงนะคือจะการตีแหกออกไปแล้วก็เอา โอกาสสุ่มเข้ามาเช่นผมตีไปเนี่ยโอกาสสุ่มได้ประมาณ ถึงขั้น4ก็จะเป็น 63% ถึงขั้นข้างเป็น 65% แต่ถ้าคุณผมตีแหกเนี่ยผมจะไม่ลงไป61หรือ60แต่กลายเป็นว่าเป็นการเพิ่มโอกาสในการตีครั้งต่อไปอีก ให้โอกาสแหกน้อยลงนะ แลกกับการที่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำการเอาตีบวกแบบการันตีออกไปแล้วนะก็คือจะมีแต่ตีบวกแบบสุ่ม เพราะงั้นก็ถ้าคุณเกลือก็คงต้องใช้ประมาณหลายวงหน่อย แต่ว่าถ้าคุณโชคดีก็คือวงเดียวได้ขั้น5เลยแต่จริงผมคิดว่าไม่ได้หรอกคิดว่าแหวนใหม่เนี่ยต้องใช้อย่างน้อย10วงในการทำขั้น5เพราะงั้นก็ ทำใจไว้ซะ ส่วนเรื่องของตัวใหม่เนี่ยอย่างตัวของเคลมิสเนี่ย ก็บางคนเนี่ยอาจจะผิดหวังนะเพราะว่า
ทางที่ฉันก้าว
ก็จะเห็นแล้วนะว่าแหวนตัวเคลมิสเนี่ย
จะขัดต่อโชคชะตา
มาเป็นตัวเวท ซึ่งเคลมิสเนี่ยจะมาแทนในตัวของอันตาลันต้าเป็นตัวการโจมตี5เป้า และมีวอยชิล7ครั้งพรมบัฟว่องไวแบบไลอันและการสถานะผิดปกติอีก 50% ตัวของเคลมิสเนี่ยจะมาแทนตำแหน่งอันตาลันต้าและตัวของเอมิเลียที่เป็นตัวการสถานะ โดยที่ เคลมิสเนี่ยจะมีความสามารถที่ skill ที่ดีมากเช่น skill ล่างที่เป็น skill 4เป้า4ครั้งเร่ง turn 3 turn แบบผลใช้ก่อนผลใช้ก่อนคืออะไรผลใช้ก่อนคือ skill แบบลินที่ทำการเร่ง turn ก่อนลบ ก่อนใช้นะ แล้วก็โจมตีไม่พลาดเป้าด้วย4ครั้งนะ4เป้า4ครั้งเร่ง turn ก่อน skill เดียวนี่เทโอตายแน่นอน โกงมาก skill บนเนี่ยจะเป็น skill ลด buff 3ครั้งลดแถบปลุกพลังของศัตรูลดแถบปลุกพลังคืออะไรลดแถบปลุกพลังเนี่ยคือ skill แบบริโป้ที่ทำการลดแถบปลุกพลังนะ แล้วก็ ทำมีโอกาสติดหลับ2 turn แล้วก็ลดพลังป้องกันอีก2 turn นะ ก็ดีอะ
ดีละเข้าใจแล้ว ฉันจะสร้างกฎของที่นี่ขึ้นมาใหม่เอง
ไม่รู้นะว่าการลดพลังป้องกันเนี่ยมีโอกาสติด 100% หรือเปล่าหรือเป็นแบบอาคิล่าที่สุ่มเปอร์เซ็นต์การติด เราก็ยังไม่รู้นะถ้าติด 100% ก็คือโกงมาก skill นี้ ulti ของคิวมิเนี่ย
ใดที่ยังมี
คือ ulti ที่ทำการล้าง buff ให้อัศวินฝั่งเรา เพิ่มแถบเกจเอาไว้ของอัศวินฝั่งเรา และทำการต้านทานสถานะผิดปกติอีก 3 ครั้ง ใช่ ต้านทานอีก 3 ครั้ง ก็คือเป็น skill ล้าง buff นั่นเอง หรือถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งหรือว่าถ้าคุณอัพของรักเนี่ย ของรักของเคลมิสจะทำการเพิ่ม อำพรางให้ตัวเองอีก 4 ครั้ง อำพรางคืออะไรอำพรางเนี่ยคือ buff แบบอันตาลันต้าที่ทำการหลบ 100% อีก 4 turn นะ พูดตรงว่าเคลมิสเนี่ยเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างลำไย ulti นี่ลำไยแน่นอน skill บนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแย่ จะมีอย่างมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ skill ล่างที่ถือว่าโกงมากระดับเดียวกับ ulti ลินแต่นอกนั้นก็คือค่อนข้างที่จะลำไย ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอามาแทนตัวอย่างอันเตอร์ลันต้าได้ดีนะ จริงอยู่ที่ทุกคนอาจจะคิดว่าทีมถึกตายแล้วทีมถึกจิบหายแล้วแม่งมาอย่างนี้กูไอ้เฮียเดสไปมันทำเฮียอะไรตัวฮิวกู <sighs> ใช่ มันมาอย่างนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นการทำลายตัวฮิว ธาตุแสงตัวเดียวของเกม Seven knights ทิ้งไปแล้ว แต่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการที่มาอย่างนี้มาพบกับแหวนใหม่อย่างนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าทีมถึกยังไม่ตาย โทษนะเสียงดังไปนิดนึง การที่มันมาพร้อมกับแหวนใหม่วันนี้ถ้าคุณสังเกตนะแหวนใหม่ทุกวงที่มาเนี่ย ไม่มีอะไรที่เพิ่ม damage ของทีม speed เลยเป็นแหวนที่ทำให้ทีมถึกถึกขึ้นทั้งนั้นเพราะงั้นเนี่ยทีมถึกไม่ตายหรอกโหดขึ้นด้วยถ้าคุณทำของเต็ม มันก็ดีใจกันได้ ถึงไม่ตายทีมถึกอยู่ได้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ในเมื่อเคลมิสมาอย่างนี้นะผมมั่นใจผม ขอยืนยันอันนี้ผมฟันธงเลยว่า patch หน้าจะเป็นลูดี้ Awake มาแน่นอนพร้อมกับไอครับที่จะเปิด ภายในวันที่ 16 เดือนหน้ายังไงลูดี้ก็มา patch หน้า 100% อันนี้ยืนยันเลยว่าลูดี้มา patch หน้าแน่นอน 100% พร้อมกับจะเปิดศักราชการเข้าอลิสคัพอย่างสวยงามของเดสไปที่ทำการ เอาตัวสามธาตุกลับมานะ คือผมพูดตรงๆว่าเดสไปเนี่ยไม่ใช่เดสที่โง่แน่นอนแล้วที่มันผ่านมาหลายช่วงแล้วอย่างนี้ skill ออกมาถือว่าดีมากถึงที่สุด เขาไม่โง่หรอกที่ทำการเอา meta เดียวอยู่นานขนาดนั้นเพราะงั้นเนี่ย ยังไงทีมถึก ตัวของลูดี้ Awake น่าจะมาแน่นอนตอนอลิสคัพเข้า รอกันก่อนเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละถ้าใครชอบแหวนใหม่หรือว่า นอยเรื่องเดสไปกับตัวของเคมิที่มา แบบ <sighs> ก็ฝากคอมเมนต์ได้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe ด้วยสวัสดีครับ